สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับโก๋แก่เม็ดนะครับตัวนี้เป็นรสวาซาบิซอสญี่ปุ่นแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นรสชีสนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับว่ามันแตกต่างกับดังธรรมดาไงนะครับเพราะตัวนี้เขียนว่า max นะจ๊ะโอเคครับก่อนกินผ่านส่วนประกอบกันนะครับซึ่ง2ตัวนี้เท่ากันนะครับก็คือเป็นถั่วลิสง 50% แป้ง 15% นะครับแป้งข้าวโพด 12.5% แป้งมันสำปะหลัง 12% น้ำมันปาล์ม 4% แล้วก็น้ำตาล 2% เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน 1.5% นะครับแต่ที่มีความแตกต่างกันคือนะครับถ้าเกิดเป็นแบบชีสนะครับก็จะเป็นสารปรุงรสแต่งชีสนะครับ 3% ถ้าเกิดเป็นวาซาบินะครับก็จะเป็นสารแต่งรสวาซาบิซอสญี่ปุ่น 3% ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยกันนะครับกับรสชีสนะจ๊ะ เนี่ยพองดีนะครับชอบ แกะมาสิแกะแกะมาเลยครับแนวนี้เฮ้ยเม็ดใหญ่ดีนะฮะนี่ เฮ้ยกลิ่นหอมชีสด้วยนะนอกจากเม็ดใหญ่แล้วก็กลิ่นหอมชีสด้วยนะคือมันต่างกับโก๋แก่ธรรมดานะครับเพราะโก๋แก่ก็แบบ อันนั้นเล็กอันนี้ max เฮ้ยอันนี้ใหญ่โอเค กลิ่นหอมชีสนะครับ โอเคนะ กินไป 2-3 ชิ้นยังไม่ค่อยออกรสชีสนะครับแต่ว่า ถ้ากินไปมากๆอ่ะ เหมือนกับว่าแบบชีสเริ่มออกนะครับชีสเริ่มออกเหมือนกับอะไรครับนักมวยครับเวลาโดนต่อยต่อยต่อยนะครับหมัดแรกไม่เจ็บนะครับคือแบบว่าเฮ้ยต่อยจุดเดิมไปเงี้ยต่อให้มันยับเบาๆนะครับ โดนยับเรื่อยๆก็มึนเหมือนกันนะอันนี้ก็เหมือนกันครับว่าเฮ้ย มันชีสอ่อนมันอ่อนนะครับเฮ้ยแต่พอลงผสมอ่อนๆเลยหลายๆอันนะเฮ้ยมันก็แบบรสชาติชีสออกมานะครับแล้วก็กรอบ แล้วก็ไม่ใหญ่นะครับโอเค เดี๋ยวไปให้ดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แป้งเขาขนาดนี้นะก็หนากำลังพอดีนะครับแล้วก็เม็ดก็ขนาดนี้โอเค ให้รสชาติและความกรอบใช่ คราวนี้ครับเรามาลองชิมกับรสชาติของวาซาบิญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็โอเคนะ แต่ว่า กลิ่นวาซาบิที่ได้ไม่ค่อยฉุนนะครับก็คือว่าเป็นแบบกลิ่นอ่อนๆออกมานะทั้งสองตัวนี้ทำได้คล้ายๆกันนะครับคือกลิ่นรสชาติอ่อนๆออกมานะครับนี่วาซาบิก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ไอ้ของวาซาบิอะ แปลกนะครับเขาเขียนว่าส่วนประกอบ 3% เหมือนกันนะแต่ ตัวเนี้ย ให้รสชาติของวาซาบิที่ ถ้าเกิดเทียบกับชีสนะครับตัวนี้เข้มข้นกว่าแล้วก็ เป็นวาซาบิแบบ กลางๆอ่ะไม่ได้ฉุนมากนะก็คือถือว่าเขาได้คัดของมีเกรดนะครับแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะอันนี้กลางพอดี เพราะก็เจอบางเจ้านะครับคือวาซาบิไปแบบไม่รู้สึกบางเจ้าก็แบบฉุนแบบน่าเกลียดนะครับแต่ว่าตัวนี้โอเคนะครับกำลัง กลิ่นแบบออกมากำลังพอดีนะครับไม่ได้ฉุนวาซาบิมากเกินไป ก็โอเคครับถือว่าทำได้ดีทั้งสองตัวครับคือ ในเรื่องความกรอบของถั่วนะครับ แป้งก็กรอบแล้วรสชาตินะครับที่ใช้เครื่องปรุงรสมาทั้งสองตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับในมาตรฐานแบบเฮ้ย เกรดพอๆของส่งนอกเลยนะโก๋แก่เนี่ยก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับก็คือว่า ซื้อไปแล้วแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยนะครับมาเม็ดใหญ่ด้วยนะครับเพราะส่วนมากที่เรากินของต่างประเทศเม็ดมันเล็กโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะถ้าฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ